อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็จะไปตีแพ็ครายวันนะช่วงนี้ไม่ค่อยมีแพ็คใหม่อะไรเข้ามาเท่าไหร่นะครับพี่ก็จะพยายามอัดคลิปลงมาเนาะเมื่อวานพี่ก็ตีแพ็ค เจ ดับเบิลยู ไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็เหลือแพ็คการ์ดทองนะครับนี่ก็คือของรางวัลที่เราจะได้โอเคช่วงนี้แพ็คพี่ว่ามันตึงๆนะเดี๋ยวเราเข้าไปตีกันแล้วกันนะครับแพ็คการ์ดทองนี่ก็เหลืออินโดแรปเตอร์อยู่สองตัว ตัวแรกเราก็ต้องใช้เออเออริโปแล้วกันนะครับ ตัวที่สองเราก็ใช้อินโดแรปเตอร์ gen สอง เราต้องประหยัดตัวหน่อยเนาะและตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายใช้พี่โตดีไหมเอานี้ดีกว่าสกอร์เปียสเล็กดีกว่านะ น่าจะพอไหว ช่วงนี้แบบ เอ ไอ พี่ว่ามันฉลาดมากอะบางทีพี่ตีสี่มันก็กันสี่เลยนะ เออ โอเคมา ลองดู โอ้โห นี่ขนาดชนะทางนะ เราต้องป้องกันนะ ไม่งั้นโดนตีสองแต้มตุยเลย โอเค มันมีสอง เปลี่ยนตัวนะครับเอาเจ้าอโลล่างปลามาแล้ว โจมตีหนึ่งโอเคแต้มมันหมด หมดอย่างนี้เราก็ป้องกันหนึ่งชาร์จหนึ่งไป ตอนนี้มันมีสองตีมาเลยไหมสองแต้ม ตีมาแค่หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ขอชาร์จหมดเลยแล้วกัน ตอนนี้มันมีสี่ตีมาสี่เลยนะอย่ากักนะ โอเคมันตีมาสี่นะครับปังเรานอนไปอินโดแรปเตอร์ gen สองเราลงมา จัด น่าจะต้องใช้สามแต้มนะ ต้องใช้สามแต้มแล้วก็ต้องป้องกันแค่สองก็พอแล้วก็ชาร์จสามไปสามแต้มไปนอนซะโอเคอโลล่างปลาไปนอนละตัวต่อไปเจ้านกนะครับตีมาเลยมาสี่แต้มมาอย่ากักตีมาแค่หนึ่งเอาละโอเคเอออย่างนี้เดี๋ยวเราต้องเสี่ยงตีเลยไหมตีเลยละกันห้าแต้มจะพอไหมเอาชัวร์ๆดีกว่านะครับหกแต้มไปเลยดีกว่าเนาะไปโอ้โหไม่ป้องกันเลยปังเรียบร้อยเฮ้ยโอ้โห เจ้าเซกโน มีเจ็ด โจมตีเรา ห้านะครับ เหลือสอง โอเค นอนไป อินโดแรปเตอร์ เจนสอง สกอร์เปียสเล็กลงสนามมา เรามีห้าแต้มเขาเหลือสอง เราก็ ใส่หมดได้อยู่ โอเค ไป เข้าสามแต้ม คำรามแล้วก็ฟับ ฟับ เรียบร้อย โอเคครับ ก็ชนะไปในรอบแรกของการตีแพ็กการ์ดทองนะ เอ ไอ ฉลาดไหม เท่าที่ดู ได้ ดี เอ็น เอ ม่วง ห้าสิบ นะครับ ไปต่อรอบสอง อืม ดีนะไม่มีตัวครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ แต่ตัว ที่สองมันเลือดเยอะมากอะ่ะ เอาเจ้าเมกาโลซอรัสก่อน แล้วก็ เอ่อ โห อินโดแรปเตอร์เราเหลือแค่ตัวเดียวนะ เอาเจ้า นี่ ไหวไหมเนี่ย มันก็ต้องอย่างเงี้ย เราเหลือตัวเท่านี้เนาะ อืม จะชนะจะได้ไหม ตัวอื่น อ่ะ อย่างนี้แหละนะครับ มา ตัวเก่งไม่สุดนะ เอาลงไป เราก็ขอชาร์จก่อน ของเขามีสองแต้ม เปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวนะครับ โห ตัวนี้มันเลือดเยอะมากอะ เราไม่ทำอะไรด้วย เราก็ขอป้องกันสองชาร์จหนึ่ง มันป้องกันนะ ยังคงมีสองแต้มอยู่ ทำอะไรหน่อยมา ตีมาสอง โอเค ตอนนี้เรามีสี่ แล้วก็ขอป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป เผื่อได้ตอด มีสามแต้ม แล้ว โอ้โห ไม่ตีมาหน่อยอ่ะ โอเค ตอนนี้เรามีหก แล้วก็ขอชาร์จสี่ โจมตีสอง โอ้โห ป้องกันสาม มา โอเค ตอนนี้มันมีสี่แต้ม แล้วมันก็โจมตีเราสี่ ปัง นอนเลย โอ้โห ไม่ได้ต่อแต้มมันเลยนะ โคมาสไปนัส ลงมา ต้องตีถึงกี่แต้มเนี่ย โอ้โห ต้องตีถึงหกนะ แล้วก็ต้องชาร์จเลยอ่ะ เฮ้ยเผลอๆจะแพ้เอานะเนี่ย ไปนอนโอเคตัวแรกไปนอนละ ตัวที่สอง โอ้ผลต่างสองแต้มเรานอนนี่นา มีสี่ ตีมาสี่ ปังนอนไป ตัวสุดท้ายเจ้ายูดอน ตีสามแต้มพอไหมเนี่ย โอ้โหไม่พอนะ ต้องตีสี่แต้มอ่ะ โหงวดนี้ก็แพ้ดิ ไปสี่แต้ม ปังไปนอน แต่เจอนกเมเทียลงมาผลต่างสองแต้มเรานอนนะดิ มันตีหมดแน่ โอ้อ้าว ตีมาสาม แต่เราก็ไม่รอดโอเคแพ้ไปนะครับรอบนี้เฮ้ย มันมันตึงยังไง เอาใหม่ดิ เอ่อ ตัวแรก ต้องใช้สไปโนเจนสองไหมหรือว่าเจ้าพี่โต เออนี่นี่นี่เจ้ากิก้า ตัวสอง ใช้ ตัวสองใช้ เจ้าบลูไหม หรือว่า ก็ต้องเจ้าบูแหละไปจัดการตัวเลือดเยอะของเขา ตัวสุดท้าย อือหือยังไม่อยากใช้ อินโดแรปเตอร์เจนสองเลย ยังไงเดีย ไม่เอาดีกว่านะครับเอาเจ้าบูนั่นแหละ แล้วตัวสุดท้าย อืม เจ้าบู แล้วก็เจ้าโต อ่ะมันก็ต้องอย่างนี้แหละนะครับ โอเคกิก้า เดี๋ยวขอชาร์จก่อนเลย สะสมแต้มให้ได้เยอะๆมันมีสองแต้ม เปลี่ยนตัวไหม โอ้แล้วมันตีมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องป้องกัน หนึ่งก็พอชาร์จสองไป มีสองแต้ม ตีมาให้หมด ตีมาสองนะครับโอเค เรายังไม่นอน ตอนนี้เรามีห้าแล้วเราก็ขอชาร์จสี่โจมตีหนึ่งไปตอดหน่อย เข้าหนึ่งแต้มตอดหน่อยขอตอดนิดนึง ลุ้นให้มันตีมาสาม เดี๋ยวนี้มันฉลาดอะตีไม่หมดอะโอเคแต่รอบนี้มันตีมาหมดนะครับ ไปนอนเจ้ากิก้าเจนสอง โอเคเจ้าบูลงสนามมา ก็ต้องจัด สามแต้ม แล้วก็ต้องป้องกัน สาม ชาร์จสองไป สามแต้มไปนอนซะโอเค ตัวที่สองของเขาเลือดเยอะด้วย สี่แต้ม โอ้โหแล้วไม่ตีเลยเหรอ เดี๋ยวเรายังไงเดีย เปลี่ยนตัวพี่โตมาไหม หรือว่าจะเอาเจ้าบูชาร์จเลย เอาเจ้าบูชาร์จเลยแล้วกันชาร์จสี่โจมตีสองไปตอดหน่อยโอ้โหไม่เข้าเลยสักดอกหนึ่ง เฮ้ย มีสี่ ยังไม่ทำอะไร เฮ้ยเราก็ต้องชาร์จสี่ป้องกันสี่อ่ะมา โอเคมันใช้สูตรป้องกันนะ หวังว่ามันจะตีมาสี่เลยรอบนี้มา โอเคมันโจมตีมาสี่ เยี่ยมอย่างนี้เยี่ยม เดี๋ยวเราจัดการเลยกี่แต้มเนี่ย ห้าแต้มแล้วก็ชาร์จส่งต่อไปห้าแต้มไป นอนซะโอเครอบนี้เปอร์เซ็นต์ชนะสูงแล้ว เจ้านกเมเทียของเขา มีสี่ แล้ว โจมตีมาสาม ไม่เป็นไร เราส่งแต้มต่อไปแล้วพี่โต ลงมาช่วยหน่อย ไปเลย เจ็ดแต้มจัดไปเจ็ดแต้ม เข้าหก พี่โตคำรามแล้วก็วิ่งไปกัดฟับเรียบร้อย โอเคครับก็แก้ตัวได้นะโอ้โหตึงหน้าดู ได้ดินเอ็นม่วงห้าสิบนะครับไปต่อรอบที่สามผ่านมาครึ่งทางแล้ว ก็ถือว่าตึงนะถึงแม้ไม่มีตัวครึ่งบกครึ่งน้ำอ่ะ นี่ถ้ามีตัวครึ่งบกครึ่งน้ำนี่บอกได้เลยว่าแพ้แน่นอนอ่ะ เอ่อตัวแรกเอา แองกิโลคอยาวก่อนไหมลงไปแทง เอาแองกิโลคอยาว แล้วก็นี่เลย แล้วก็ เจ้าอาโมมาต้าไหม เอาไงดี หรือว่าเจ้าโมโน เอานี่เลยแล้วกันเนาะ เป้าหมายเราเก็บ เจ้ายูดอนของเขาให้ได้ โอเคมา แองกิโลคอยาวแทงไว้เยอะๆสะสมแต้มเยอะๆเราก็ต้องป้องกันก่อน ของเขามีสองตีมาหน่อยอย่าเอาไปชาร์จ เปลี่ยนตัวโอเค แล้วไม่โจมตีเหรอ เราก็ต้องป้องกันสองต่อไปเลยนะ สองแต้ม ตีมาหนึ่ง โอเค เราป้องกันสามต่อเนื่องไปเลยมา ตอนนี้มันมีสี่แต้ม ตีมาเท่าไหร่ ตีมาสี่นะครับ เรายังไม่ นอน โอเค เราก็ขอชาร์จสี่ ครั้งนี้ลุ้นให้มันตีมาสี่ แต่ส่วนใหญ่มันจะตีสามอะว่าแล้วมันตีมาสามนะครับ โอเค มันเหลือหนึ่งแต้ม อินโดแรปเตอร์ ลงมาจัดการเขาหน่อย ก็ต้องจัด เผื่อหนึ่งแต้ม แล้วก็ต้องป้องกันไว้ ไป โอเคเข้าสามแต้มไปนอนไปนอน โหตึงน่าดู เจ้าเซกโน มีสี่ตีมาไหม เปลี่ยนตัวเจ้านกเมเทีย แล้ว ตีมาหนึ่งเหลือสองแต้ม โอเค เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเจ้าอะโมมาต้ามา ชาร์จ แล้วก็ชาร์จสี่ ตอนนี้มันมีหก ตีมาเลยหกแต้มมา โอเคมันจัดเราหกแต้มเราไปนอน อินโดแรปเตอร์ gen สอง ก็ต้องจัดเลย สามแต้ม แล้วก็ป้องกัน สองชาร์จสามไป สามแต้มไป นอนซะโอเครอบนี้เปอร์เซ็นต์ชนะสูง เจ้าเซกโน มีสี่ แล้ว ตีมาสี่นะครับ แต้มหมดโอเค เราก็จัดเลยครับถ้าไม่ตายเจ็ดแต้มไป ไหลการป้องกันฟ้าบ ไปกระโดดตะคุบ งับ ปรับเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปในรอบที่สามนะตึงมากเลย รอบสี่นี้จะมีตัวลงไปสู้ไหมเนี่ย ดี เอ็น เอ ม่วงห้าสิบนะครับ ไปต่อรอบที่สี่ พี่ใหญ่ใช้ไปหมดแล้ว โอเคเหลือตัวน้องๆต้องลงไปเผชิญชะตากรรมเอง ก็เอา ต้องเอากินเนื้อก่อนนะ เอากินเนื้อสไปโนเจนสอง หรือว่าใน หมดแล้วอ่ะ ก็ต้องเป็นสไปโนเจนสองลงไปแท้งก่อน แล้วก็สไปโนทาซูคัส และปิดท้ายด้วยโมโน ดีไหม ก็ต้องสไปโนนะ แล้วตัวสุดท้าย โมโนไหม อืม โมโนนะครับ ก็ต้องลองอย่างนี้เนาะ คิดว่ามันเปลี่ยนตัวแน่นอนอะ มา ลองดู โอเค สไปโนเจนสองเราก็ต้องแท้งก่อน ต้องป้องกันก่อน เจ้าเซ็กโนตีแรงมากเลย สองแต้ม เปลี่ยนตัวว่าแล้ว เอาโคมาสไปนัทมา แล้วไม่ตีเลยเหรอ เราก็ต้องป้องกันสองนะครับ ตอนนี้มันมีสาม โอ้โห แล้วไม่ตีเลยอะ เราก็ขอชาร์จหมด มา โอ้โห เก็บไปชาร์จหมดเลย หก มันตีเราห้าแต้ม นอนนะสิ แล้วมันยังเหลือหนึ่งนะ โคมาสไปนัทต้องเก็บให้ได้ อือหือ แล้วต้องชาร์จเลยอ่ะ ไป ห้าแต้ม เหมือนจะแพ้ ไปนอนก่อนตัวแรก โอเค ตัวที่สองเขาลงมา โหย เขาตีเราสามแต้มเราก็นอนน่ะ แล้วเขาเหลือหนึ่งด้วย เขาตีมาสาม โอเค โมโน มันต้องตีเผื่อเนาะ ก็ต้องจัด อือหือ แพ้ตานี้ ไป สี่แต้ม ไปนอน แล้วเซ็กโนเขาตีโหดด้วย ผลต่างแต้มเดียวเราก็นอนแล้วอะ แล้วตอนนี้มันผลต่างสามแต้ม เขาตีมาสี่นะครับ เราก็นอนไป โอ้โห แพ้อีกแล้วอะ โอเค ไม่เป็นไร จะสู้ยังไงดีเนี่ย เหลือแต่ตัวเด็กๆด้วย มา อีกรอบนึง ก็ต้องเอาเจ้าเมเทียลองไป เมเทียลอง อืม แถวนี้เอาลงไปแทงไม่ได้เลย ก็เนี่ยแหละ เจ้าเมเทียลองเนาะ เอาลงไปแทง แล้ว เอานี่ลงไป ดิเมโทคานัส แล้วตัวสุดท้ายก็เอาดิเมโทนั่นแหละ ตัวสุดท้ายก็ต้องเป็นเจ้าสไปโนทาซูคัส น่าจะได้อยู่นะ สไปโนทาซูคัสก็คอยปิดท้าย จะไหวไหมเนี่ย ไม่มั่นใจเลยนะ เอาจริงๆ อืม ที่เหลือเอาลงไป ไม่มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ มันก็ต้องอย่างนี้แหละ มา เมเทียลองเราต้อง ป้องกันไว้ก่อน ของเขามีสอง ตีมาสักแต้ม เปลี่ยนตัว โอเค แล้ว ไม่ตี โอเค เราก็ขอป้องกันสอง ตอนนี้มันมีสาม ตีมาสักหน่อย ขอชาร์จอีกนิดนึง ไม่ตีเลยเหรอ เราก็ขอชาร์จ โอเค มันป้องกันสามนะ ดี มันไม่เอาไปชาร์จ ตอนนี้มันมีสาม ยังไม่ตี โอเค เราก็ขอชาร์จสี่ โจมตีสาม เข้าสามแต้ม โอเค ได้ต่อหน่อย โอ้โห แต่มันเอาไปชาร์จหมดเลยนะ มันมีเจ็ด มันน่าจะตีเราหก ตีเราหกนะครับ เหลือหนึ่ง นอนไป เมเทียนลอง โอเค ดิเมโทคานัสลงสนามมาต้องจัดการเลย ต้องเผื่อหนึ่งแต้ม แล้วก็ต้องป้องกันสี่เลยไหม เผื่อเอาไปชาร์จ โอเค เข้าสามแต้มมันไปนอนอยู่แล้ว ตัวที่สองของเขา ตีเราเท่าไหร่ อย่ากักนะ โอเค มันตีมาสี่นะครับ ปัง เดี๋ยวรอบนี้เราขอชาร์จเต็มที่เลยสี่ รอบนี้ขอให้ตีมาสี่อีกเถอะ โอเค มันโจมตีมาสี่นะครับ ปัง ไปนอน สไปโน ทาซุคัส ลงสนามมา ต้องตีน่าจะสี่แต้มนะ สี่แต้ม ป้องกัน สาม ชาร์จหนึ่งไป สี่แต้ม ไป นอนซะ โอเค ตัวสุดท้ายเจ้าเซกโนของเขา ตีมาเลยมาสี่ อย่ายืดเยื้อ โอเค มันโจมตีมาสี่นะครับ รอบนี้ชนะ โอเค โอ้โห ไปเลยครับห้าแต้ม ไป ฟับฟับ เรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะ โอ้โห กว่าจะชนะได้ ตึงมากอ่ะ เอาจริงๆ สุ่มได้ตัวอะไร ได้เจ้ายูเนนะ โอเค เออ รอบเดียวพอ โอเค สะสมแต้ม Clash of Titan นะครับ รับ ดี เอ็น เอ แดง โอเค ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็คการ์ดทองนะ ตึงไหม ตึงเลยนะ เพราะว่าพี่ไม่ได้ใช้ Indoraptor Gen หนึ่ง ใช้แค่ Gen สอง ไปแค่ สอง ตัวเองนะ ปกติพี่ชอบใช้ Indoraptor Gen หนึ่ง นะ ถนัดมากกว่านะครับ มันโจมตีแรงดี แล้วน้องๆมาตีแพ็คนี้กันบ้างหรือยังนะครับ ถ้าตีแล้วก็มาบอกด้วยแล้วกันนะ ว่ามันตึงขนาดไหนสำหรับพี่ ตึงนะ ตีไปหกรอบแพ้ไปสองรอบนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ